สุขสบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ทีมงานธงชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์พี่น้อง มีแผงโซลาร์เซลล์ครับผม พร้อมโครงสร้างติดตั้งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นชุดไดโวพี่น้อง 24 โวลต์กับ 48 โวลต์พี่น้อง มีแผงหนึ่งแผงพี่น้อง 550 วัตต์เด้อพี่น้องเด้อครับผม กระจกสองด้านพี่น้อง รุ่นใหม่ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะครับผม ไฟแฮงพี่น้องครับผม พร้อมโครงสร้างเด้อพี่น้อง ไดตัวนี้เป็น 48 โวลต์ครับผมนี่ 750 วัตต์ครับผม ครับผม ตอนนี้สิได้วัดแผงเนาะพี่น้องเนาะครับผม วัดแผงว่าโวลต์มาเท่าใดครับผม ว่ามันสิแฮงมันดีคือเขาว่าอีหลีบ่ครับผม วัดโวลต์พี่น้องครับผม แผงข้างหลังพี่น้อง กระจกสองด้านครับผมนี่ 550 รุ่นใหม่ครับผมพี่น้อง จะได้วัดเบิ่งครับผม อาจจะยากจักหน่อยนะพี่น้อง เดี๋ยววัดโวลต์ครับผม วานมาเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ วานมาตามสเปคกันบ่พี่น้อง อาจสิช้าจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ น้อยครับผม โวลต์มาเต็มเปียได้พี่น้องเด้อครับผม 44 โวลต์พี่น้อง 44.9 โวลต์ครับผม ก็ถือว่าโอเคครับผม ช่วงแดดออกเสลองให้พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบนึงครับผมพี่น้อง แผง 550 วัตต์พี่น้อง กระจกสองด้านครับผม วัดโวลต์ได้ก็ประมาณ 44.9 พี่น้องเนาะ เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ครับผม สวัสดีครับ